สวัสดีค่ะ
วันนี้ไว้ดีเอ๊ะไว้กล้องด้วยวันเพื่อนสวัสดีค่ะยกมือด้วย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำอะไรคะ
มารีวิว
รีวิวอะไรคะ
พัดลม
พัดลมเปิดเลยครับเป็นพัดลมนะเดี๋ยวไปเป็นยี่ห้อ hatari นะครับ Air Power นะครับนี่ครับ safety อย่างดีนะครับของเขา นะครับ เปลี่ยนไปด้วย ตัวตัดระบบไฟอัตโนมัตินะครับนี่ครับโมเดลนะครับ ht-c16m8(n นะครับ
นี่มันนี่ก่อนเร็ว
ฮิตาชินะ cycle fan 16 นิ้วนะครับน้องทีรีเปิดนะฮะเอาละครับมีอะไรบ้าง
ไม่พัดลม
เปิดเลยนะครับก็จะมีตัวพัดลมนะครับตะแกรง เดี๋ยวไปก่อนทีละ ก็จะดึงตรงนี้ออกมานะครับดึงออกมาปุ๊บ โอเคได้ละ ดึงนี้จะมีตัวสวิตช์นะครับสวิตช์ ของเขานะครับก็ราคาเท่าไหร่นะ950 บาทนะครับ ของฮิตาชินะครับแล้วก็16 นิ้วนะครับอ๋อ hatari นะครับ16 นิ้ว นะครับนี่คือสวิตช์ของเขานะครับ ก็ถือว่าเจ๋งนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัว
ตัวนี้
ตัวพัดลมกำลังโดนนี่อยู่นะ ลองแกะดู
มันทำไมมันไม่อัดตาจ้ะ
ฮะ
แล้วก็มันแบบนี้ขาดด้วย
ก็ยังดึงอยู่นะฮะดึงพัดลมนิดนึง
มาแล้วก็เลย
นี่ตัวพัดลมนะครับ
ตรงนี้
เอาละนี่ นี่ตัวพัดลมนะครับจะเป็นตะแกรงด้วยแล้วก็ใบพัด16 นิ้วนะครับ สีเทานะครับสีเทาสีขาว นี่นะครับ
จ้า
จะมีการล็อกไว้อย่างเรียบร้อยนะคือเป็นเพดานเป็นพัดลม ขนาดเล็กนะครับใช้ระดับพัดลม เพดานต่ำนะครับ นะครับ ราคา990 บาท 50 บาทนะครับ950 บาทถือว่า แล้วถ้าเป็น18 นิ้วก็ 1,300 นะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ
จริงเลยนะ เอาไปใช้ยังเอา
นะครับ นี่ครับเป็นใบของเขานะครับแยกมาแล้วนะครับนี่ลักษณะ16 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเจ๋งนะครับพัดลมนะ16 นิ้ว hatari ยี่ห้อดังด้วยนะ ครับ นี่คือตะแกรงนะครับตะแกรงก็จะมีคู่มือของเขานะครับ นี่ครับคู่มือนะครับในการติดตั้ง นะครับเพดานต่ำนะครับ คู่มือแล้วก็พร้อมกับใบประกันด้วยนะครับ วิธีการต่อพัดลมแล้วก็สวิตช์แล้วก็ไฟ 220 โวลต์นะครับ 50 เฮิรตซ์ นี่ครับใบก็พิมพ์เข้าไปเลยนะ ส่ง ใบประกันนะครับ นี่ครับของเขาเป็นตะแกรงลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ 950 บาทถือว่าใช้ได้นะ ส่วน ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับแล้วที่ตั้งเพดานนะ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับก็อย่าลืมครับ แล้วแต่มันอยู่ที่แล้วแต่บางคนก็เป็นลักษณะ เพดานสูงนะครับก็ใช้แบบมีก้านยาวนะครับบางคนก็เพดานต่ำก็ลักษณะแบบตัวเล็กๆนะฮะ แบบแขวนก็ได้แล้วตั้งข้างบนก็ได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตั้งไว้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็มีตัวนะครับคอย บล็อกนะครับเป็นฐานของเขาครับให้เป็นโลจิสติกในการติดตั้งไว้นะครับถือว่าดีนะดีไซน์ไว้ดีนี่เป็น สะดือนะฮะฝั่งนี้นะฮะแกนกลาง เสร็จแล้วแล้วก็ เก็บนะครับ ไว้ติดตั้งพรุ่งนี้ นะครับ
ไม่เลย
ก็ถือว่าราคา 950 บาทไม่แพงนะสำหรับ 16 นิ้วนะครับ น้ำหนัก 5.2 กิโลกรัม ผ่านมาตรฐาน ISO มีบาร์โค้ดเวลาหาข้อมูลได้ในเว็บไซต์นะ แล้วก็บาร์โค้ดแบบ ธรรมดานี่แบบบาร์โค้ดแบบ QRD แล้วก็มาตรฐาน ISO นะครับ สามารถนำมา รีไซเคิลได้นะ 16 นิ้วประมาณ 40 เซนติเมตร โอเคนะไม่มีอะไรนะ วิธีการติดตั้งก็คือนะครับให้ช่างติดตั้งดีกว่านะครับเราก็นี่ซื้อมาให้ช่างติดตั้งนะถ้ามีเวลาก็ติดตั้งเองก็ได้นะครับมันถือว่าไม่ยากเหมือนกันก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณ Plus ด้วยนะสำหรับ พัดลมแบบ เพดานต่ำนะครับก็สามารถซื้อได้ตะแกรงของ hatari นะครับราคา 950 บาทนะครับ ก็อย่าลืมติดตามผลงานทาง Facebook Subscribe คุณ Plus ด้วยนะครับขอขอบคุณครับบ๊ายบาย